บทที่ หกสิบเอ็ด เริ่มดีขึ้นมันไร้สาระที่เธอดูถูกจางมูในตอนแรกเพราะเหตุนี้ฉันถือว่าตัวเองเป็นซูที่ยังมีชีวิตอยู่ ดับเบิลยู หญิงในความเป็นจริงเมื่อเปรียบเทียบกับปรมาจารย์จางมูที่ฉลาดและโง่เขลาเธอไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า มาสู่ที่หญิงยโสและอวดดีโชคดีโชคดีที่พระเจ้าชุบชีวิตเธอขึ้นมาให้โอกาสเธอเริ่มต้นใหม่เวลานี้เธอจะไม่มีวันเข้าใจผิดว่าเดือยของอาจารย์จางมู่ดูหมิ่นอีกเธอจะไม่ทำร้ายเขาและวางแผนต่อต้านเขาอีกแน่นอน ในบั้นปลายของชีวิตที่แล้วเธอได้ช่วยซูมู่วานจางหอยู่ซินและคนอื่นๆในการฆ่าเย่เฟิงผู้น่ารังเกียจแต่ก็ยังเอาเด็กที่ไร้เดียงสาและใจดีคนนี้กลับคืนมาไม่ได้และชีวิตนี้เธอจะทำตามสิ่งที่จางมู่พูดอย่างแน่นอนและพุ่งเป้าไปที่เย่เฟิง สิ่งเลวร้ายที่น่าขยะแขยงนี้ตั้งแต่แรกเหมือนที่เธอเพิ่งพูดไปชีวิตนี้เธอคือกูชิงชิงจะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเขาตลอดไปเป็นนิจนี่คือความฝันของเธอหลังจากได้เป็นผู้ช่วยหัวหน้าในชาติที่แล้วจางมูมองไปที่กูคิงกิ้งซึ่งดวงตาค่อยๆกระชับขึ้นเขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจในใจดีมากกระฉับกระเฉงดูเหมือนว่ากูคิงกิ้งนางเอกได้ตัดสินใจแล้วในอนาคตเขาต้องใช้ประโยชน์จากเพื่อนไร้สมองของเขาให้เป็นประโยชน์คำนวณเขาให้ดีเช่นเดียวกับชีวิตที่แล้วหลังจากบีบค่าของเขาจนหมดเขาก็เตะเขาออกไปจากนั้นฉันก็ไปขอลี้ภัยกับตัวเอกจางมู่ไม่เลวรูปลักษณ์ที่มั่นคงและไร้ความปราณีนี้ตามที่คาดไว้สำหรับหัวหน้าผู้ช่วยของอาณาจักรมังกรในอนาคตตราบใดที่นายกรัฐมนตรีในอนาคตวางแผนต่อต้านเขาอย่างตรงไปตรงมาแอและเล่นตลกกับเขา จากนั้นเขาสามารถรับรางวัลมากมายจากระบบได้อย่างราบรื่นกลับสู่ความเป็นจริงอย่างมีความสุขและมีความสุขกับชีวิตอย่างสงบสุขกูชูฟูผู้เล่นด้วยหัวใจของผู้คนฉันต้องการให้คุณช่วยฉันฝึกฝนแม้ว่าละครภายในของจางมูไม่ต้องการให้กูคิงกิ้งมาน้อยลงแต่ฉันคิดว่าพล็อตวันนี้จบลงแล้วแม้ว่ากูคิงกิ้งจะยังเบี่ยงเบนไปจากเนื้อเรื่องเล็กน้อยมันทำให้จางมูไม่สบายใจเล็กน้อยแต่ก็ยังดี และตอนนี้เนื้อเรื่องก็จบลงแล้วจางมูก็ตัดสินใจที่จะออกไปจากที่นี่ทันทีท้ายที่สุดจงอยู่ต่อไปผีรู้ว่ากูคิงกิ้งยังคงค่อนข้างปกติหลังจากทั้งหมดนี้เธอจะเป็นเหมือนนางเอกคนอื่นๆเช่นจางโยซิน และสุมูวานหรือไม่กลายเป็นอาการชักถ้าอย่างนั้นคุณก็กินและดื่มกับพวกเขาได้ฉันไปก่อนหลังจากที่จางมูพูดสักคำเขาก็กำลังจะวิ่งหนีไปแต่จู่ๆกูคิงกิ้งก็หยุดเขาอาจารย์จางมู โปรดรอสักครู่จางมูหันกลับมาทันทีด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำและพูดอย่างหมดความอดทนพูดในสิ่งที่คุณต้องพูดเร็วๆอย่าเสียเวลาความบันเทิงของฉันแม้ว่าผิวเผินแต่จางมูก็ระแวดระวังเล็กน้อยและรู้สึกถึงมักเกอร์ในใจ ทำไมพนักงานต้อนรับคนนี้กูคิงกิ้งถึงทำให้คนโง่อีกครั้งตามการพัฒนาพล็อตเดิมณจุดนี้คุณยังคงเล่นการเมืองต่อไปหรือควรจะประจบประแจงกับน้องสาวของฉันจางโยซิน การพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือกับเธอจะผลักดันคุณไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในเวทีการเมืองเป็นผลให้คุณไม่ไปหาเธอคุณกำลังทำอะไรรบกวนเขาเพื่อนเมื่อหัวใจของจางมูเต้นเป็นกลองแต่ฉันได้ยินกู คิงกิ้งพูดว่าฉันมีบางสิ่งที่ฉันอยากรายงานคุณอาจารย์จางมูเมื่อได้ยินคำพูดของกูคิงกิ้งจางมูก็มีความสุขเล็กน้อยผู้ชายที่ดีสะดวกสบายมันกลายเป็นข้ออ้างที่จะคุยกับเขาเริ่มใช้เขาบอกไว้ก่อนสำหรับฉากของกูคิงกิ้งจางมูผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในชีวิตที่แล้วไม่คุ้นเคยกับมันอีกต่อไปจางมูพากูคิงกิ้งไปกับเขามาถึงห้องเล็กๆชั้นบน เตรียมพร้อมที่จะเริ่มพูดถึงเรื่องที่น่าอายตามการคาดเดาของจางมูจุดประสงค์ของกูคิงกิ้งควรจะเริ่มใช้อิทธิพลของเขาถึงเวลาแล้วที่จะช่วยให้เธอมียศและชื่อเสียงเพิ่มขึ้นท้ายที่สุดกูคิงกิ้ง จากชีวิตที่แล้วเหมือนในหนังสือเล่มเดิมได้บีบทรัพยากรของเขาช่วยให้เธอปรับปรุงตัวเองอาจกล่าวได้ว่าการนั่งบนจางมูนั้นเหมือนกับการนั่งบนอุปกรณ์ส่งเสริมบินได้เหมือนกันแล้วบินไปให้ถึงจุดสูงสุดทิ้งจาง มูที่ถูกบีบอีกครั้งแต่ความหนาวเย็นนี้ใช้ประโยชน์พฤติกรรมที่ไม่กตัญญูเช่นนั้นเพิ่มการดูถูกให้เสียหายมันบังเอิญมากที่จางมูผู้ซึ่งต้องการติดตามโครงเรื่องอย่างดีชอบมันมากที่สุด บทที่หกสิบสองผิดคำพูดทันทีที่ฉันมาถึงบ้านหลังเล็กสีดำจางมูเริ่มที่จะพูดถามกูคิงกิ้งคุณต้องการความช่วยเหลือหรือทรัพยากรจากฉันไหมบ่ายนี้การเลือกตั้งตำแหน่งหัวหน้าอัยการแห่งเกียวโตกำลังจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอในขั้นต้นจางมูคิดว่านี่คือจุดประสงค์ของกูคิงกิ้งใช้พลังของเขาเพื่อเข้าร่วมการคัดเลือกในวันนี้แต่สิ่งที่ทำให้จางมูประหลาดใจก็คือกูคิงกิ้งเพียงแค่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม และปฏิเสธด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะและชัดเจนขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณอาจารย์จันบุแต่ไม่จำเป็นฉันมั่นใจมากเกี่ยวกับการเลือกในวันนี้จางมูหัวเราะเสียงดังทันทีโอเคอย่างที่คาดไว้สำหรับคนที่ชอบจางมูเขามีความมั่นใจมากพอใจเพียงผิวเผินในความเป็นจริงจางมูกำลังเย้ยหยันในใจของเขาฮิฮิผู้หญิงเลวน้อยหีบห่อฉันเริ่มแกล้งอีกครั้งคุณวางแผนโสเภณีเขาเคยเห็นกลอุบายของกู คิงกิ้งหลายครั้งในชีวิตที่แล้วแค่จะบอกว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาเธอสามารถทำได้ด้วยตัวเองแสดงความสามารถและคุณค่าของคุณก่อนและหลังจากได้รับความไว้วางใจแล้วฉันจะพูดในภายหลังดังนั้นกูคิงกิ้งขอการสนับสนุนเพิ่มเติมและความไว้วางใจในตัวเธอจะเพิ่มขึ้นวิธีการพูดนี้เป็นการระงับแบบอื่นก่อนแล้วจึงขึ้นจากนั้นเพิ่มต้นทุนจมจางมูผู้สำรวยตัวจริงในหนังสือต้นฉบับไม่สามารถมองทะลุได้ แต่สำหรับจางมู่ในตอนนี้ชุดของกูคิงกิ้งเขาคุ้นเคยเกินไปไม่ใช่แค่ยืนขึ้นและลงอีกครั้งดังนั้นคำพูดของกูคิงกิ้งจึงไม่เหนือความคาดหมายของเขาแต่กูคิงกิ้งได้ดำเนินการต่อไป แต่มันทำให้จางมู่คาดไม่ถึงเล็กน้อยฉันเห็นกูคิงกิ้งซึ่งสวมชุดสีขาวดูเรียบง่ายแต่สง่างามและมีชีวิตชีวาและยังเป็นผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตกูคิงกิ้งทันใดนั้นเธอก็คุกเข่าข้างหนึ่งลงต่อหน้าจางมู่ การแสดงออกนั้นจริงจังมากและเธอไม่สนใจว่ากระโปรงของเธอจะลากไปกับพื้นอย่างไรจางมูเห็นกูคิงกิ้งคุกเข่าข้างหนึ่งในขณะที่เขากำลังงุนงงค่อยๆจับมือของเขาแล้ววางลงบนฝ่ามือเล็กสีขาวอันอ่อนโยนของเธอจากนั้นกูคิงกิ้งก็ก้มศีรษะลงอย่างเคร่งขรึมกดริมฝีปากสีชมพูของเธอกับหลังมือของจางมูและจูบเบาๆจากนั้นกูคิงกิ้ง ซึ่งคุกเข่าข้างหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นเขามองตรงไปที่จางมู่จางมูได้ยินกูคิงกิ้งพูดเท่านั้นท่านอาจารย์จางมู่ข้าขอสาบานต่อท่านฉันกูคิงกิ้ง จะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคุณตลอดไปและตลอดไปในชีวิตของฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานให้กับคุณหากเจ้าฝ่าฝืนคำสาบานนี้เจ้าจะต้องตายนี่เมื่อมองไปที่กูชิงชิงที่กำลังสบถอย่างจริงจังจางมู่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยตกตะลึงเล็กน้อยติดตามถึงไหนแล้วคะทำไมจู่ๆเขาถึงคุกเข่าข้างหนึ่งและจูบหลังมือของเขาเบาๆและถึงกับสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเขาทำไมมันเหมือนกับอัศวินที่จงรักภักดีต่อเจ้าหญิงเขาจางมูเป็นชายหนุ่มที่สำรวยและชั่วร้ายไม่ใช่เจ้าหญิงและคุณเป็นอัจฉริยะผู้หญิงจองหองผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตคุณไม่รู้สึกอึดอัดเหรอกุญแจสำคัญคือกูคิงกิ้งคนนี้ทำไมเขาไม่ทำตามแผนการประจำอีกครั้งจางมู่จำได้กูคิงกิ้งจากชีวิตที่แล้วแต่ฉันไม่ชอบแสดงความภักดีมากนักแต่ในขณะนี้กูคิงกิ้งมองไปที่จางมูอย่างจริงจังความลึกของดวงตาที่สวยงามคู่นั้นเต็มไปด้วยความรักและความภักดีอย่างแท้จริง เธอในชาติที่แล้วฉันยังคิดว่าเธอมีความรู้สึกต่อจางมูเป็นเพียงเพราะจางมูเคยเป็นเจ้านายของเธอเธอต้องทำตามใบหน้าของจางมูนั่นเป็นเหตุผลที่เธอสนใจจางมูมากในภายหลังแต่แล้วเมื่อกูคิงกิ้งกลายเป็นผู้ช่วยคนแรกแต่จางมูไม่ทำงานนอกจากนี้เธอยังรู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นความปรารถนาที่ผิดปกติที่จะครอบครองและพิชิตเธอปรารถนาที่จะเอาชนะจางมู ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคนหยิ่งผยองและหยิ่งยโสเพื่อที่จะได้เห็นจางมูคุกเข่าแทบเท้าของเธอร้องขอความเมตตาเหมือนที่เธอเคยเป็นเธอจะไปร่วมมือกับเย่เฟิงซึ่งเธอไม่ชอบจริงๆและแสร้งทำเป็นงูจริงๆแล้วเธอยังสนใจแค่จางมู่เท่านั้นแต่หลังจากการตายของจางมูและหลังจากการเกิดใหม่ของเธอในช่วงหลายปีแห่งความทุกข์ทรมานจากการตายของจางมู่ในที่สุดเธอก็เข้าใจเธอชอบจางมู่จริงๆเธอรักจางมู่อย่างสุดซึ้ง ความมืดในใจของเธอสามารถลบล้างได้ด้วยความใจดีของจางมูเท่านั้นกูคิงกิ้งจูบหลังมือของจางมูอย่างเสน่หาดวงตาเปลี่ยนด้วยความรักอันลึกซึ้งและความกตัญญูสูงสุด บทที่หกสิบสามนางจิ้งจอกรู้สึกถึงริมฝีปากที่เปียกชื้นสัมผัสหลังมือของเขาจางมูรู้สึกสับสนเล็กน้อยกูคิงกิ้งเด็กเหลือขอคนนี้ค่อนข้างนิสัยเสียอัจฉริยะสุดเย่อหยิ่งคนนี้ผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตในชีวิตนี้เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจ เขาจึงทำถึงขนาดมันบ้าเธอพูดเกินจริงไปแล้วในชาติที่แล้วระยะแรกยังอ่อนน้อมถ่อมตนมากแต่ระยะหลังผมแทบเราไม่ไหวที่จะเหยียบเขามีลักษณะย่ำยีทรมานอบรมตนดีแล้วแล้วชีวิตนี้ล่ะชีวิตนี้ต่ำต้อยยิ่งกว่าชาติที่แล้วผู้ชายที่ดีตอนนี้ฉันกำลังคิดว่าจะบดขยี้เขาให้เป็นเถ้าถ่านได้อย่างไรแม้ว่าสำหรับการแสดงมืดและชั่วร้ายของกูคิงกิ้งจางมูต้องการยกย่องและยืนยัน สิ่งนี้ช่วยให้เขาเสร็จสิ้นโครงเรื่องและกลับสู่ความเป็นจริงและมีความสุขกับชีวิตแต่มากเกินไปก็มากเกินไปอย่าเป็นคนที่โรคและบอบบางเหมือนกูคิงกิ้งแทนที่เย่เฟิงถ้าอย่างนั้นมันคงไม่ดีแน่ที่จะเริ่มทรมานเขา จอมวายร้ายท้ายที่สุดแล้วภารกิจของเขาคือกำจัดความยุติธรรมและความสูงส่งของเย่เฟิงไม่ใช่เพื่อการทรมานและการฝึกฝนของกูคิงกิ้งแต่แม้ว่าจะมีสิ่งผิดปกติเล็กน้อยแต่จางมู่ไม่สนใจที่จะดูแลมัน ยังไงเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปได้ตามปกติแค่ปล่อยให้เขาผ่านพล็อตและกลับบ้านดังนั้นสำหรับคำสาบานของกูคิงกิ้งจางมู่โบกมือและพูดว่าโอเคโอเคฉันเชื่อในตัวคุณคุณยังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคุณจะยังหักหลังฉันได้ไหมไปกันเถอะจำไว้ว่าการเลือกหัวหน้าอัยการในบ่ายวันนี้คุณต้องได้รับเลือกอย่าทรยศต่อความไว้วางใจของฉันที่มีต่อคุณเธอต้องรู้ว่าฉันจ่ายไปเท่าไหร่เพื่อเลี้ยงดูคนธรรมดาอย่างเธอคุณเกิดมาแตกต่างจากเราจงจำไว้เสมอว่าสถานะต่ำต้อยของเจ้าและสิ่งที่ฉันได้ทำเพื่อเจ้าในฐานะนายเล่นให้จบเมื่อกูคิงกิ้งกำลังจะจากไปจางมู ยังคงต้องเล่นบทบาทของวายร้ายที่ชั่วร้ายของเขาให้ดีเป็นเหมือนรถถัง เอ็ม ที ในเกมออนไลน์กอดความเกลียดชังของนางเอกไว้แน่นโอ้หัวหน้ารัฐมนตรีในอนาคตที่โง่เขลาของฉันเกลียดฉัน จงจำความอัปยศอดสูนี้ไว้ให้ดีและจงทรมานข้าพเจ้าให้ดีเมื่อข้าพเจ้าเติบใหญ่ในภายภาคหน้าฉันรอคุณมารับฉันที่บ้านแต่สำหรับคำพูดที่แย่มากของจางมูกูคิงกิ้ง เพิ่งยกริมฝีปากสีแดงของเธอขึ้นเล็กน้อยและยิ้มเบาๆเหมือนระฆังเงินฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนายน้อยจางมูที่เคารพนับถือที่สุดของฉันอาจารย์ของฉันก่อนออกเดินทางกูคิงกิ้งยกมือของจางมูอีกครั้งหลังจากจูบลึกๆที่หลังมือของเขากูคิงกิ้งหันกลับและออกจากห้องฉันเห็นกูคิงกิ้งออกไปจางมูหยิบทิชชู่ออกมาทันทีเช็ดมือของคุณมามาอนุมัติใช่ เกิดอะไรขึ้นกับนายกรัฐมนตรีในอนาคตคนนี้ในวันนี้ถ้าคุณสาบานว่าจะจงรักภักดีคุณสาบานการจูบเขาตลอดเวลาหมายความว่าอย่างไรพระพุทธเจ้าไงด้านอื่นๆกูคิงกิ้งหันกลับและออกจากห้องยังอดไม่ได้ที่จะยืนอยู่นอกประตูสักพักเธอชอบสูดอากาศที่มีกลิ่นจางมู่หลังจากหายใจเข้าลึกๆกูคิงกิ้งเหยียดนิ้วสีเขียวของเธอออกแล้วลูบริมฝีปากสีแดงสดของเธอสองครั้งแล้วแลบลิ้นออกมาเลียรอบๆเห็นได้ชัดว่าแต่งตัวเรียบๆเหมือนสาวข้างบ้านที่ซื่อสัตย์ประพฤติตัวดีแต่สิ่งที่กูคิงกิ้งทำในเวลานี้แต่ก็มีเสน่ห์และเย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่ง มันเหมือนกับจิ้งจอกอายุพันปีที่กลายเป็นเด็กสาวแอร์และมันไม่สามารถซ่อนหางของเธอได้ตอนนี้กูคิงกิ้งใกล้เข้ามาแล้วและแทบจะอดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นใส่จางมูสิ่งล่อใจของจางมูที่มีต่อเธอ เหมือนแมลงเม่าและไฟน้ำผึ้งและมดบทที่หกสิบสี่เผชิญหน้ากูคิงกิ้งตบหน้าอกของเธอโชคดีโชคดีที่เธอแค่ยับยั้งตัวเองมิฉะนั้นฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันทำให้อาจารย์จางมู่กลัวและวิธีการกระตุ้นที่คุ้นเคยนี้ทำให้ฉันเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจจริงใจจริงกูคิงกิ้งรู้คำพูดของจางมูเมื่อกี้เขาแสร้งทำเป็นดูถูกเธออีกครั้งแต่จริงๆแล้วเขาเฆี่ยนตีและกระตุ้นเธอแน่นอนเธอจะเชียร์ในชีวิตนี้จางมูคือความเชื่อของเธอเป็นทุกอย่างของเธอ เธอจะยอมจำนนแทบเท้าของจางมู่เสมอฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อเขาเพื่อที่จะสามารถช่วยจางมู่เพื่อที่จะสามารถปกป้องเขาได้ช่วยเขาจัดการกับราชามังกรที่เรียกว่าเย่เฟิงเธอจะประสบความสำเร็จในการคัดเลือกในวันนี้อย่างแน่นอน การเป็นหัวหน้าอัยการของเกียวโตเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นชีวิตนี้เธอไม่จำเป็นต้องยืมกำลังของจางโยซินอีกต่อไปเกิดใหม่เธอมีความมั่นใจนี้ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าไม่ช้าก็เร็วเธอจะลุกขึ้นนั่งตามเวลาเธอจะชดใช้ความผิดที่เธอทำในชีวิตที่แล้วด้วยท่าทางที่สูงที่สุดเธอจะทำท่าทางที่อุทิศตนที่สุดในการยอมจำนนต่อปรมาจารย์จางมู่ให้เขาเข้าใจว่าเขาจะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ของเธอตลอดไปไม่ว่าสถานะของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร ตามเวลาเธอจะแต่งงานอ่าไม่เธอจะแต่งงานกับจางมู่ชีวิตนี้จางมู่จะเป็นของเธออย่างแน่นอนกูคิงกิ้งเดินเล่นในสวนร้างกูคิงกิ้งหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุขเมื่อกูคิงกิ้งกำลังจะเดินออกจากบ้านของจางด้วยใบหน้าที่มั่นใจร่างหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเธออย่างเงียบๆหยุดเธอกูคิงกิ้ง อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้รายละเอียดของคุณฉันได้ตรวจสอบแล้วและขอเตือนคุณอย่าคิดเกี่ยวกับอาจารย์จางมู่มิฉะนั้นฉันจะทิ้งความทรงจำอันลึกซึ้งไว้ให้คุณ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ยืนอยู่หน้ากูคิงกิ้งที่สวมเครื่องแบบสาวใช้แต่ท่าทางของเธอดูไม่เหมือนสาวใช้เลยและเหมือนนักฆ่าหญิงเย็นชาที่ฆ่าโดยไม่กระพริบตาเธอพูดกับกูคิงกิ้งอย่างเย็นชาคำพูดเต็มไปด้วยคำเตือนเมื่อเห็น ยู เอ็กซ์ โอเวอร์กู คิงกิ้งก็เลิกยิ้มบนใบหน้าทันทีคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องระหว่างฉันกับอาจารย์จางมู่กูคิงกิ้งพูดกับ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์อย่างเย็นชาโดยไม่มีความกลัวในดวงตาของเธอตะคอกเช่นเดียวกับในชีวิตที่แล้วผู้หญิงที่น่าขยะแขยงคนนี้นิ่งๆและเย่เฟงสมรู้ร่วมคิดกันและวางแผนต่อต้านจางมูแต่เขาก็ยังกล้าพูดเรื่องไร้สาระกับเธอที่นี่รอสักครู่ไม่ช้าก็เร็วฉันจะปราบปรามคุณเพื่อเขาให้หมด ยู เอ็กซ์ โอเวอร์มองไปที่กูคิงกิ้งอย่างเย็นชานี่คือผู้หญิงในชีวิตที่แล้วเขาเป็นหญิงและอย่างกับนายน้อยจางมู่และใช้นายน้อยจางมู่ครั้งแล้วครั้งเล่าน่าขยะแขยงถ้าไม่ใช่เพราะกลัวว่านายน้อยจะไม่มีความสุขเธอยกเลิกเธอเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ตัวนี้เป็นการดีที่สุดที่จะไม่ปล่อยให้ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ของเธอจะผิดอะไรที่ไม่ดีสำหรับนายน้อยในอนาคตไม่งั้นเธอจะไม่สุภาพผู้หญิงสองคนเดินผ่านกันไปมาอย่างไร้ความรู้สึกไม่มีใครให้ครึ่งของใครตอนค่ำจางมูกำลังนั่งสบายๆบนเก้าอี้โยกในสนามหญ้าขนาดใหญ่ของเขา พร้อมเพลิดเพลินไปกับการนวดแสนสบายจากสาวใช้สุดสวย ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ขณะฟังรายงานข่าวล่าสุดที่ผู้ใต้บังคับบัญชานำมารายงานรายงานยังมาสเตอร์จางว่ากูคิงกิ้ง ได้รับเลือกเรียบร้อยแล้วในการเลือกตั้งวันนี้หลังจากรายงานเสร็จจางมูโบกมือให้เขาลงไปแล้วเริ่มคิดอย่างรอบคอบตามข้อมูลที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขานำมาแม้ว่ากูคิงกิ้ง ได้รับเลือกเรียบร้อยแล้วในวันนี้แต่กระบวนการยังคงเป็นหลุมเป็นบ่อเล็กน้อยฉันได้ยินมาว่าถึงเวลาลงคะแนนเลือกหัวหน้าอัยการของเกียวโตในตอนบ่ายในตอนแรกมีแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ผู้สมัครคนอื่นได้เปรียบจนจบ จากนั้นกูคิงกิ้งก็ประสบความสำเร็จในการแซงหน้าอย่างสมบูรณ์นี่คือบุคลิกของกูคิงกิ้งในความประทับใจของจางมูการออกแบบตัวละครของกูคิงกิ้งนั้นดีมากในเรื่องความอดทน และหลังจากความอดทนมันจะนำมาซึ่งการระเบิดราวกับพายุแต่จางมู่ยังคงรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ บทที่หกสิบห้าสุดยอดวายร้ายกูคิงกิ้งตบหน้าอกของเธอโชคดีโชคดีที่เธอแค่ยับยั้งตัวเองมิฉะนั้นฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันทำให้อาจารย์จางมู่กลัวและวิธีการกระตุ้นที่คุ้นเคยนี้ทำให้ฉันเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจจริงใจจริงกูคิงกิ้งรู้คำพูดของจางมูเมื่อกี้เขาแสร้งทำเป็นดูถูกเธออีกครั้งแต่จริงๆแล้วเขาเฆี่ยนตีและกระตุ้นเธอแน่นอนเธอจะเชียร์ในชีวิตนี้จางมูคือความเชื่อของเธอเป็นทุกอย่างของเธอ เธอจะยอมจำนนแทบเท้าของจางมู่เสมอฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อเขาเพื่อที่จะสามารถช่วยจางมู่เพื่อที่จะสามารถปกป้องเขาได้ช่วยเขาจัดการกับราชามังกรที่เรียกว่าเย่เฟิงเธอจะประสบความสำเร็จในการคัดเลือกในวันนี้อย่างแน่นอน การเป็นหัวหน้าอัยการของเกียวโตเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นชีวิตนี้เธอไม่จำเป็นต้องยืมกำลังของจางโยซินอีกต่อไปเกิดใหม่เธอมีความมั่นใจนี้ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าไม่ช้าก็เร็วเธอจะลุกขึ้นนั่งตามเวลาเธอจะชดใช้ความผิดที่เธอทำในชีวิตที่แล้วด้วยท่าทางที่สูงที่สุดเธอจะทำท่าทางที่อุทิศตนที่สุดในการยอมจำนนต่อปรมาจารย์จางมู่ให้เขาเข้าใจว่าเขาจะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ของเธอตลอดไปไม่ว่าสถานะของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร ตามเวลาเธอจะแต่งงานอ่าไม่เธอจะแต่งงานกับจางมู่ชีวิตนี้จางมู่จะเป็นของเธออย่างแน่นอนกูคิงกิ้งเดินเล่นในสวนร้างกูคิงกิ้งหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุขเมื่อกูคิงกิ้งกำลังจะเดินออกจากบ้านของจางด้วยใบหน้าที่มั่นใจร่างหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเธออย่างเงียบๆหยุดเธอกูคิงกิ้งอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้รายละเอียดของคุณฉันได้ตรวจสอบแล้วและขอเตือนคุณอย่าคิดเกี่ยวกับอาจารย์จางมู่มิฉะนั้นฉันจะทิ้งความทรงจำอันลึกซึ้งไว้ให้คุณ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ยืนอยู่หน้ากูคิงกิ้งที่สวมเครื่องแบบสาวใช้แต่ท่าทางของเธอดูไม่เหมือนสาวใช้เลยและเหมือนนักฆ่าหญิงเย็นชาที่ฆ่าโดยไม่กระพริบตาเธอพูดกับกูคิงกิ้งอย่างเย็นชาคำพูดเต็มไปด้วยคำเตือนเมื่อเห็น ยู เอ็กซ์ โอเวอร์กู คิงกิ้งก็เลิกยิ้มบนใบหน้าทันทีคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องระหว่างฉันกับอาจารย์จางมู่กูคิงกิ้งพูดกับ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์อย่างเย็นชาโดยไม่มีความกลัวในดวงตาของเธอตะคอกเช่นเดียวกับในชีวิตที่แล้วผู้หญิงที่น่าขยะแขยงคนนี้นิ่งๆและเย่เฟงสมรู้ร่วมคิดกันและวางแผนต่อต้านจางมูแต่เขาก็ยังกล้าพูดเรื่องไร้สาระกับเธอที่นี่รอสักครู่ไม่ช้าก็เร็วฉันจะปราบปรามคุณเพื่อเขาให้หมด ยู เอ็กซ์ โอเวอร์มองไปที่กูคิงกิ้งอย่างเย็นชานี่คือผู้หญิงในชีวิตที่แล้วเขาเป็นหญิงและอย่างกับนายน้อยจางมู่และใช้นายน้อยจางมู่ครั้งแล้วครั้งเล่าน่าขยะแขยงถ้าไม่ใช่เพราะกลัวว่านายน้อยจะไม่มีความสุขเธอยกเลิกเธอเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ตัวนี้เป็นการดีที่สุดที่จะไม่ปล่อยให้ ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ของเธอจะผิดอะไรที่ไม่ดีสำหรับนายน้อยในอนาคตไม่งั้นเธอจะไม่สุภาพผู้หญิงสองคนเดินผ่านกันไปมาอย่างไร้ความรู้สึกไม่มีใครให้ครึ่งของใครตอนค่ำจางมูกำลังนั่งสบายๆบนเก้าอี้โยกในสนามหญ้าขนาดใหญ่ของเขา พร้อมเพลิดเพลินไปกับการนวดแสนสบายจากสาวใช้สุดสวย ยู เอ็กซ์ โอเวอร์ขณะฟังรายงานข่าวล่าสุดที่ผู้ใต้บังคับบัญชานำมารายงานรายงานยังมาสเตอร์จางว่ากูคิงกิ้ง ได้รับเลือกเรียบร้อยแล้วในการเลือกตั้งวันนี้หลังจากรายงานเสร็จจางมูโบกมือให้เขาลงไปแล้วเริ่มคิดอย่างรอบคอบตามข้อมูลที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขานำมาแม้ว่ากูคิงกิ้ง ได้รับเลือกเรียบร้อยแล้วในวันนี้แต่กระบวนการยังคงเป็นหลุมเป็นบ่อเล็กน้อยฉันได้ยินมาว่าถึงเวลาลงคะแนนเลือกหัวหน้าอัยการของเกียวโตในตอนบ่ายในตอนแรกมีแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ผู้สมัครคนอื่นได้เปรียบจนจบ จากนั้นกูคิงกิ้งก็ประสบความสำเร็จในการแซงหน้าอย่างสมบูรณ์นี่คือบุคลิกของกูคิงกิ้งในความประทับใจของจางมูการออกแบบตัวละครของกูคิงกิ้งนั้นดีมากในเรื่องความอดทน และหลังจากความอดทนมันจะนำมาซึ่งการระเบิดราวกับพายุแต่จางมู่ยังคงรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ บทที่หกสิบหกคิดถึงฉันจำมันได้โดยไม่ตั้งใจจางมูไม่ต้องกังวลอีกต่อไปไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเขาแค่อยากให้เรื่องมันจบลงด้วยดีหลังจากผ่านพิธีการศุลกากรแล้วด้วยรางวัลชีวิตนิรันดร์และความสามารถต่างๆที่ระบบมอบให้ กลับสู่ความเป็นจริงและสนุกกับชีวิตที่ไร้กังวลและสงบสุขยังคงคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับพล็อตที่อยู่เบื้องหลังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานต่อไปในฐานะวายร้ายตัวฉกาจในพระราชวังอาณาจักรมังกร ในห้องนอนเจ้าหญิงสาวสวยน่ารักในชุดสีขาวงดงามนั่งเหม่อลอยในเวลานี้สาวใช้สองคนที่อยู่นอกประตูกำลังคุยกันด้วยความอยากรู้อยากเห็นเสี่ยวเหลียนเจ้าเห็นหรือไม่เจ้าหญิงกำลังถือรูปภาพด้วยความงุนงงอีกครั้งฉันเข้าใจแล้วฉันไม่รู้ว่าคนในรูปคือใครฉันเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชายฮิฮินึกว่าเป็นผู้ชายซะอีกฉันอยากรู้จริงๆว่าผู้ชายคนไหนกันแน่ที่ทำให้องค์หญิงอยู่ชิงถูกหลอกหลอนและฝันไปทั้งวันทั้งคืนฉันก็อยากรู้เหมือนกันทันใดนั้นเสียงที่ชัดเจนและน่าฟังดังมาจากห้องที่งดงามเสี่ยวเหลียนฝ่าบาทเรียกแขกเสร็จแล้วหรือเสี่ยวเหลียนตอบอย่างรวดเร็วข้าจะไปหาข่าวทันทีองค์หญิงโปรดรอสักครู่เอเกียยูคิงในห้องยิ้มเล็กน้อยและดูรูปถ่ายต่อไปด้วยความงุนงงเช่นเดียวกับเซียวเหลียนและสาวใช้คนอื่นๆเดาได้ในรูปนี้เป็นผู้ชายจริงๆในเวลานี้นิ้วสีขาวและสีเขียวของเอเกียยูคิงลูบไล้เด็กชายในภาพอย่างอ่อนโยน ราวกับว่าเขากำลังสัมผัสใบหน้าของเขาด้วยมือของเขาเองพี่จางมู่ไม่เจอกันนานอยู่ชิงคิดถึงพี่มากถ้าจางมู่อยู่ที่นี่ฉันเกรงว่าขากรรไกรของฉันจะหล่นด้วยความประหลาดใจเพราะนางเอกองค์หญิงเอเกียยูคิง ชายในรูปถ่ายในมือของเธอคือจางมูเองมันดูไม่โตเหมือนเมื่อสองสามปีที่แล้วองค์หญิงจักรพรรดินีทรงเรียกหัวหน้าอัยการคนใหม่แล้วเรียกเจ้ามาสาวใช้เซียวเหลียนกลับมาเพื่อรายงานข่าวเข้าใจแล้วฉันตอบ เอเกียยูคิงลดศีรษะของเธอลงโดยยังคงจ้องมองที่จางมูในรูปภาพความขมวดคิ้วและรอยยิ้มของชายหนุ่มรูปงามมอดไม่ได้ที่จะปรากฏขึ้นในใจไม่ว่าจะเศร้าหรือสุขอยู่ชิงน่าจะได้พบคุณอีกในเร็วๆนี้ Brother จางมู่ในชีวิตนี้อยู่ชิงจะปกป้องคุณและรักคุณตลอดไปใส่รูปถ่ายลงในกล่องอย่างระมัดระวังจากนั้นค่อยใส่กล่องเข้าไปในตู้อย่างระมัดระวังในที่สุดเขาก็ล็อกตู้อย่างเคร่งขรึมเอเกียยูคิงรู้สึกโล่งใจ ลุกขึ้นช้าๆเดินออกจากห้องนอนเจ้าหญิงเอเกียยูคิงมาที่ห้องโถงอย่างรวดเร็วในเวลานี้โถงพระราชวังที่ตกแต่งอย่างงดงามและกว้างขวางอย่างหาที่เปรียบมิได้ว่างเปล่าในตำแหน่งสูงสุดเท่านั้นนั่งอยู่ตรงนั้น มีสาวงามผู้เพียบพร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เต็มไปด้วยอำนาจบารมีเธอมีมงกุฎนกฟีนิกซ์และเปล่งประกายสีกุหลาบและรูปร่างหน้าตาของเธอก็สง่างามไม่มีร่องรอยของเวลาเหลืออยู่บนใบหน้าที่บอบบางฝ่าบาท เมื่อไหร่พระองค์จะทรงเรียกพี่จางมู่เข้าวังเพื่อเล่นละครข้าคิดถึงพี่จางมู่เอเกียยูคิงถามแม่ที่อยู่ด้านบนซึ่งเป็นราชินีแห่งอาณาจักรมังกรเอเกียลองงูราชินีตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่มีอะไร เจ้าจะเรียกคนอื่นแบบสบายๆได้อย่างไรถ้าเจ้าต้องการพบเขาจริงๆเจ้าสามารถเรียกเขาเข้าไปในวังได้โดยตรงเอเกียยูคิงรีบแม่ถ้าฉันโทรหาพี่จางมูได้ฉันยังต้องการคุณเป็นเพราะฉันไม่รู้และเลิกกับพี่จางมูบทที่หกสิบเจ็ดรู้ตัวเอเกียยูคิงกลับพริบตาโตของเธอดูเหมือนว่าเธอกำลังร้องไห้เธอน่าสงสารจักรพรรดินีเอเกียลองงูไม่แสดงความรู้สึกใดๆและตอบอย่างเย็นชานั่นคือธุระของคุณฉันไม่มีเหตุผลที่จะช่วยคุณรับผิดชอบ คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนอกจากนี้คุณทำการบ้านทั้งหมดที่ฉันให้คุณเมื่อเร็วๆนี้เสร็จหรือยังได้ยินสิ่งนี้ตาของเอเกียยูคิงเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและเธอก็น้ำตาไหลน้ำตาไหลลงมาและพูดว่าฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว แต่ฉันแค่ต้องการพบพี่ชายจางมูแม่ช่วยฉันหาวิธีเห็นลูกสาวเป็นแบบนี้เอเกียลองงูก็มีอาการปวดหัวเช่นกันด้วยสีหน้าผ่อนคลายเล็กน้อยเขากล่าวว่าจะมีงานเลี้ยงในพระราชวังในอีกหนึ่งสัปดาห์ และฉันจะส่งจดหมายเชิญไปให้จางมู่ในเวลานั้นด้วยและคุณจะสามารถพบกันได้ในเวลานั้นเอเกียยูคิงระเบิดเสียงหัวเราะทันทีขอบคุณฝ่าบาทหลังจากคำทักทายปลอมเอเกียยูคิงกระโดดและวิ่งออกจากวัง เอเกียลองงูข้างบนก็ถูหน้าผากของเขาอย่างช่วยไม่ได้จางมู่โอ้นี่จางมู่อีกแล้วยูชิงคุณพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งแล้วมันทำให้ฉันเบื่อแทบตายอย่างไรก็ตามฉันอยากเจอเด็กคนนั้นจริงๆจางมู่บนใบหน้าที่สวยงามหาที่เปรียบไม่ได้แต่สง่างามของเอเกียลองงูมีรอยยิ้มที่หายากเอเกียยูคิงวิ่งออกจากวังเพิ่งมาถึงสวนป่าในวังจากนั้นเขาก็เห็นเท้าสีขาวและบอบบางคู่หนึ่งห้อยลงมาจากต้นไม้ข้างหน้าเขา สาวใช้ถัดจากเอเกียยูคิงโค้งคำนับก่อนและตะโกนว่าฉันได้พบกับเจ้าหญิงชิงเกียนเอเกียยูคิงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่หญิงสาวเท้าเปล่าบนต้นไม้เธอยิ้มและถามว่าชิงเฉียนคุณเล่นบนต้นไม้อีกแล้วลูกปัดมีลักษณะกลมเหมือนหยกและมีเสียงคล้ายนกขมิ้นดังมาจากต้นไม้ใช่น้องสาวอยู่ชิงเหตุใดเจ้าจึงไปที่พระราชวังเพื่อเข้าเฝ้าฝ่าบาทเอเกียยูคิงยิ้มและพูดว่าฉันต้องการพบใครสักคนดังนั้นฉันต้องการแม่ของฉัน อาไม่ฉันต้องการให้ฝ่าบาทเรียกเขาเข้าวังเอเกียคิงบนต้นไม้ถามด้วยรอยยิ้มผู้ชายองค์หญิงเอเกียยูคิงหน้าแดงทันทีเธอพยักหน้าอย่างอายอายอืมหลังจากตอบอาจจะเป็นเรื่องน่าอายเล็กน้อยเอเกียยูคิงข้ามและจากไปอย่างรวดเร็วเอเกียคิงเกียนซึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้ดูฉากนี้มุมปากแดงก่ำยกขึ้นเล็กน้อยยิ้มเล็กน้อยจากนั้นเขาก็พึมพำเบาๆน่าสนใจดูเหมือนว่าฉันยูคิงคุณได้เกิดใหม่เช่นกันอัญญประกาศคู่แล้วซูมู่วานจางหอยูซินซังกวนเฟิงหอวู่และจักรพรรดินีของฝ่าบาทพวกท่านได้เกิดใหม่เหมือนกันหรือไม่อีกอย่างจางมู่คุณเกิดใหม่แล้วด้วยเหรอฮิฮิฮิน่าสนใจจริงใจจริงในเวลานี้จางมูกำลังสนุกกับชีวิตที่บ้านทันใดนั้นฉันก็จามหลายครั้งอากิวอากิวเฮ้ใครกำลังคิดถึงนายน้อยคนนี้อยู่จางหอยูซินซูมู่วานหรือเจ้าเด็กนั่นเย่เฟิงจางมู่ไม่รู้เวลานี้อยู่ในพระราชวังมีผู้หญิงหลายคนที่กำลังพูดถึงเขาจางมูไม่ต้องกังวลที่จะคิดมากเพราะยามที่บ้านเล่าให้ฟังกูคิงกิ้งผู้กลับมาจากพระราชวังได้มาที่บ้านแล้วจางมูเดินตรงไปที่ห้องสีดำขนาดเล็กชั้นบน บทที่หกสิบแปดรางวัลหนึ่งในกูคิงกิ้งลุกขึ้นทันทีเขาโค้งคำนับด้วยความเคารพต่อจางมูเธอจูบหลังมือของเขาด้วยความเคารพจากนั้นเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มท่านอาจารย์จางมูวันนี้ข้าได้รับเลือกแล้ว และข้าก็ผ่านการสัมภาษณ์ของจักรพรรดินีด้วยและกลายเป็นหัวหน้าอัยการอย่างเป็นทางการและสมเด็จพระจักรพรรดินีทรงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับฉันมากและทรงเชิญฉันไปงานเลี้ยงในวังในสัปดาห์หน้าฟังคำพูดของปฏิคม กูคิงกิ้งจางมู่ผู้ระลึกอยู่เสมอว่าเขากำลังสวมบทบาทเป็นตัวร้ายที่ชั่วร้ายพูดอย่างเป็นธรรมชาติด้วยปากที่ไร้ค่ามากผ่านไปได้ด้วยดีฉันไม่ทำให้คุณผิดหวังงานเลี้ยงในวังเข้าร่วมแค่เข้าร่วมฉันก็ควรไปเมื่อถึงเวลานอกจากนี้อย่าคิดว่าคุณจะหลุดพ้นจากการคุ้มครองของฉันได้เพียงเพราะคุณเป็นที่ชื่นชมของจักรพรรดินีฉันเป็นนายของเธอเข้าใจไหมกูคิงกิ้งยิ้มทันทีและพูดว่าคิงกิ้งเข้าใจแล้วชิงชิงจะเป็นสุนัขของนายตลอดไปกูคิงกิ้งกำลังพูดคุกเข่าข้างหนึ่งเขาเลียหลังมือของจางมู่อีกครั้งฉันอยากลองความรู้สึกตอนจับนิ้วของนายเข้าปากจริงๆกูคิงกิ้ง อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองมีความปรารถนาบนใบหน้าที่ดูไร้เดียงสาเธออดไม่ได้ที่จะถามด้วยน้ำเสียงถ่อมตัวอาจารย์วันนี้ชิงชิงทำได้ดีมากขอรางวัลให้ชิงชิงหน่อยได้ไหมเมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาที่คุ้นเคยของกูคิงกิ้ง ซึ่งดูน่าดึงดูดแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาส่วนใหญ่พยายามที่จะชดเชยความคิดที่ไม่ดีหัวใจของจางมูเต้นไม่เป็นจังหวะและเขาถามโดยไม่รู้ตัวว่าคุณต้องการรางวัลอะไรนิ้วนิ้วของคุณกูคิงกิ้งตอบอย่างรวดเร็วจางมู่ฉันสุดยอดกูชิงชิงนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นคุณช่วยแสดงสีที่แท้จริงของคุณหน่อยได้ไหมคุณเพิ่งเริ่มคบกับฉันและคุณต้องการที่จะทรมานฉันและตัดนิ้วของฉันจางมู่พูดด้วยความโกรธทันทีทะลึ่งคุณกล้าดียังไงมาขอแบบนี้เมื่อเห็นว่าจางมูโกรธกูคิงกิ้งรีบหมอบลงกับพื้นอย่างรวดเร็วร้องขอความเมตตาด้วยตัวสั่นท่านอาจารย์ข้าคิดผิดแล้วฉันเกรงใจขอโทษค่ะอาจารย์ฉันกล้าขอให้คุณเลียนิ้วของคุณฉันขอโทษจริงๆฉันสมควรตายได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันเห็นกูคิงกิ้งขอโทษจากนั้นจางมูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกดีแม้ว่าการขอให้เขาหักนิ้วนั้นมากเกินไปแต่จิตใจและพฤติกรรมแบบนี้ต่างหากที่ทำร้ายเขาดีมากเดี๋ยวก่อนคุณบอกว่ารางวัลที่คุณต้องการคือการเลียนิ้วของฉันจางมู่ก็นึกขึ้นได้ใช่ใช่ฉันทำเกินไปแล้วฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงได้โปรดลงโทษฉันด้วยกูชิงชิงคุกเข่าลงบนพื้นแล้วพูดเมื่อมองไปที่รูปลักษณ์ของกูคิงกิ้งรูม่านตาของจางมูหดตัวเล็กน้อยหลังจากหายใจเข้าลึกๆสองครั้งเขาก็ลดความเร็วลงผู้ชายที่ดีการแสดงของ กูคิงกิ้งในชีวิตนี้ต่ำต้อยเกินไปหน้าตาแบบนี้ฝีมือการแสดงนี่สุดยอดจริงๆดูเหมือนว่าเขาจะภักดีต่อเขามากและชอบเขามากถ้าเขาไม่รู้ว่านี่คือหมาป่าที่กินไม่อิ่มเขาคงจะเชื่อไปแล้วเขาในชาติที่แล้วเธอยังทำให้กู คิงกิ้งเลียนิ้วของเธอด้วยซึ่งเสนอในภายหลังโดยกูคิงกิ้งเพื่อแสดงให้เห็นถึงการยอมจำนนของเธอแต่ภายนอกเธอยอมจำนนมากแต่กูชิงชิงยังคงเชื่อฟังและดุร้ายเมื่อเธออยู่ข้างหลัง พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นดราม่าทันควันแต่จางมูเพื่อติดตามพล็อตโดยธรรมชาติแล้วเขายังเห็นด้วยกับการกระทำที่ดูถูกอย่างยิ่งนี้มันเหมือนกับการแกล้งสัตว์เลี้ยงเช่นแมวและสุนัขส่งผลให้ชีวิตนี้ไม่ยืนยาวกู คิงกิ้งเสนอที่จะเลียนิ้วของเธอนี่คือสัญญาณขององค์การยอมจำนนแม้แต่สิ่งนี้ยังเร็วเกินไปเพื่อให้เขาได้รับความไว้วางใจนี่มันมากเกินไปแต่ฉันต้องบอกว่าคุณสมควรเป็นผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตจริงๆมันไม่ได้เลวร้ายไปกว่า ฮันซินผู้ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานกับความอัปยศอดสูภายใต้เป้าของเขาเพราะนางเอกทุ่มเทมากแน่นอนว่าคุณต้องร่วมมือกับเธอเป็นอย่างดีเลียมันจางมูเหยียดนิ้วออกด้วยท่าทางเย็นชาบทที่หกสิบเก้าดีใจเกินไปมองไปที่นิ้วเรียวและขาวที่ปิดอยู่ต่อหน้าต่อตาเธอกูคิงกิ้งดูเหมือนจะอยู่ในความฝันเหมือนฝันการแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อด้วยความประหลาดใจและไม่เชื่อบนใบหน้าของเขาแต่ในที่สุดเขาก็มาถึง จางมูอย่างรวดเร็วเพลิดเพลินกับของขวัญของจางมูอย่างเงียบๆใบหน้าสวยที่ดูบริสุทธิ์และเรียบง่ายอบอวลไปด้วยสีสันแห่งความสุขเมื่อเห็นกูคิงกิ้งผู้ซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นในขณะนี้ เพลิดเพลินกับใบหน้าเป็นคนเคร่งศาสนาเหมือนสุนัขที่ซื่อสัตย์จางมูไม่สามารถช่วยได้แต่ตัวสั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้เห็นแสงสีเขียวแปลกๆที่ส่องประกายในดวงตาที่สวยงามของกูคิงกิ้ง ภายใต้แว่นตาของกูคิงกิ้งมันน่ากลัวยิ่งกว่าแม้แต่จางมูก็รู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อยคนดีคุณสามารถแสร้งทำเป็นเพลิดเพลินกับการถูกปฏิบัติอย่างอัปยศจากฉันกูชิงชิงกูชิงชิง คุณสมควรได้รับตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตจริงๆตอนนี้เขายอมจำนนโดยผิวเผินแต่ที่จริงเขาต้องเกลียดฉันจนตายอยู่ในใจตอนนี้ในหัวของคุณคุณกำลังคิดเกี่ยวกับการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าในอนาคตคุณจะทรมานฉันยังไงดี เพลย์บอยดูดวงตาสีเขียวนั่นสิจางมูรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติหลังจากที่กูคิงกิ้งดูเพลิดเพลินและยอมจำนนด้วยความเคารพนานกว่าสิบวินาทีด้วยสีหน้าเย็นชาเขาบอกให้เธอรีบไปออกไปครับเจ้านายกูคิงกิ้งก็จากไปอย่างเชื่อฟังคูคูหลังจากออกจากห้องกูคิงกิ้งก็สูดอากาศเข้าไปเต็มปากเธอแทบจะขาดใจกับความสุขในตอนนี้เป็นอีกครั้งที่เธอได้สัมผัสกับจางมู อย่างสนิทสนมเหมือนในชีวิตที่แล้วความสุขมีความสุขมากยังคงเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยยังคงเป็นความรู้สึกที่สมบูรณ์แบบดีมากดีมากสมบูรณ์แบบมากคราวหน้าเธอต้องก้าวไปอีกขั้นและลิ้มรสอย่างระมัดระวังกูคิงกิ้งถือใบหน้าสวยที่ร้อนและแดงก่ำทั้งสองมือแสดงรอยยิ้มแห่งความเพลิดเพลินหลังจากกูคิงกิ้งจากไปจางมูก็นั่งบนเก้าอี้และนั่งสมาธิคนเดียว จักรพรรดินีได้เชิญกูชิงชิงไปร่วมงานเลี้ยงในวังในสัปดาห์หน้าหรือไม่แน่นอนการพัฒนานั้นเหมือนกับงานต้นฉบับทุกประการดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจะไม่ส่งผลกระทบใดๆและโครงเรื่องกำลังพัฒนาอย่างราบรื่นและเป็นปกติแต่งานเลี้ยงของศาลในหนึ่งสัปดาห์พูดถึงงานเลี้ยงในศาลจางมูจำได้ว่านี่เป็นโครงเรื่องที่สำคัญมากในลองเกียว Return to the Capital ท้ายที่สุดเย่เฟิงต้องการนำตระกูลเย่และอาณาจักรมังกรกลับคืนมามันแยกกันไม่ได้จากการสนับสนุนของราชินีแห่งอาณาจักรมังกรและคนอื่นๆดังนั้นในระยะเวลาอันสั้น เย่เฟิงกำลังจะแสร้งทำเป็นรังแกคนใหญ่คนโตในงานเลี้ยงในพระราชวังแห่งนี้นี่เป็นไคลแม็กซ์ที่ยิ่งใหญ่มากในช่วงแรกในเวลานั้นเกือบทุกคนจากสิบตระกูลชั้นนำในเกียวโตจะมารวมตัวกันที่งานเลี้ยงในพระราชวังแห่งนี้ กล่าวคือผู้คนจากแวดวงระดับบนและระดับบนในเมืองหลวงทั้งหมดจะเข้าร่วมเกือบทั้งหมดนางเอกทุกคนจะปรากฏตัวตามธรรมชาติและในงานเลี้ยงนี้เย่เฟิงจะโด่งดังไปทั่วทั้งเมืองหลวงและแม้แต่อาณาจักรมังกรเพราะเวลานั้นเขาจะแสร้งทำเป็นขลาดเขลาใหญ่เพื่อให้ได้รับความชื่นชมจากพระราชินีและเจ้าหญิงและวีรสตรีอื่นๆและจางมูซึ่งเป็นคนร้ายที่ชั่วร้ายในงานต้นฉบับเขาเป็นหญิงเก้าที่เย่เฟิงแสร้งทำเป็นในเวลานั้น เย่เฟิงจะตบหน้าเธออย่างรุนแรงในพระราชวังแต่เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จางมูก็มีความสุขมากถึงกับหัวเราะท้ายที่สุดหลังจากพล็อตเรื่องนั้นเรื่องราวของวายร้ายของเขาเสร็จสิ้นไปแล้วครึ่งหนึ่งถึงขั้นแล้วห่างจากเขาสบาย กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงและสนุกกับชีวิตด้วยรางวัลมากมายใกล้มากแล้วแน่นอนฉันมีความสุขแน่นอนถ้าคุณไม่สะสมบันไดสักสองสามเก้าคุณจะไปไม่ถึงพันไมล์แต่คุณสามารถสร้างภูเขาโดยสะสมดิน มาทำภารกิจวายร้ายของวันนี้กันก่อนจางมูลดศีรษะลงอยู่ในใจอย่างเงียบๆการค้นหาตัวร้ายที่ชั่วร้ายของวันนี้และตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงเนื้อเรื่องของสคริปต์ขัดแย้งกันอีกครั้ง บทที่เจ็ดสิบดอกไม้ของโรงเรียนในไม่ช้าจางมูก็พบสคริปต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้บทที่เจ็ดสิบสามเด็กชั่วข่มเหงผู้ชายและผู้หญิงราชามังกรช่วยสาวงามและเด็กสาววัยเรียนบริสุทธิ์จางมูนึกถึงแผนการที่จะเกิดขึ้นในวันนี้อย่างคร่าวๆในใจของเขาในความเป็นจริงมันเรียบง่ายและล้าสมัยมากอาจเป็นเพราะวันนี้เขาออกไปข้างนอกและต้องการซื้อของขวัญให้ซูมู่วานคู่มั่นของเขาจากนั้นในร้านขายเครื่องประดับฉันเห็นสร้อยคอแต่สร้อยเส้นนั้นเป็นรุ่น limited มีเพียงเส้นเดียวในเกียวโตแอร์และมันถูกจองไปนานแล้วผู้ที่ทำการจองคือลิวที่กวนเด็กสาวบริสุทธิ์ซึ่งเป็นหนึ่งในนางเอกแต่ในฐานะตัวร้ายที่ร้ายกาจตัวละครคือจางมูชายหนุ่มผู้สำรวยและชั่วร้าย จะอนุญาตได้อย่างไรโดยธรรมชาติแล้วอาศัยตัวตนของเด็กและผู้ใหญ่เขากระโดดออกมาและกระชากมันอย่างแรงบังคับให้ความงามของโรงเรียนบริสุทธิ์ร้องไห้โดยตรงจากนั้นเย่เฟิงก็บังเอิญอยู่ในร้านขายเครื่องประดับ เขากำลังเตรียมเลือกเครื่องประดับเพื่อเป็นของขวัญให้ป้าและน้าของเขาเย่เฟิงตัวเอกเห็นฉากนี้โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและฮีโร่ช่วยรักษาความงามแล้วก็มีความเสน่หาลับๆอยู่ในหัวใจของสาวโรงเรียนและอื่นๆในที่สุดเด็กสาวบริสุทธิ์ที่ชอบวรรณกรรมและศิลปะค้นพบว่าตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงเคยเป็นเพื่อนทางจดหมายกับเธอจากนั้นมันก็สมเหตุสมผลที่พวกเขาอยู่ด้วยกันยุงยุงยุงมันล้าสมัยมากฉันได้ทำการร้องเรียน จางมูยังสวมเสื้อผ้าของเขาพร้อมที่จะไปท้ายที่สุดเขาไม่สนใจว่าเนื้อเรื่องจะล้าสมัยหรือไม่ไม่ใช่ธุระอะไรของเขาเขาเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้วางแผน คงจะดีไม่น้อยหากทำโครงเรื่องให้เสร็จเร็วขึ้นและกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงเร็วขึ้นเพื่อสนุกกับมันอย่างปลอดภัย ทุกวันในโลกแห่งนิยายที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ไม่เพียงต้องแบกรับแรงกดดันจากตัวเอกของราชามังกรเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับคนนิสัยเสียอย่างกูชิงชิงอีกด้วย ฉันรำคาญแทบตาย คุณคุณและคุณออกไปกับฉัน หลังจากลงไปข้างล่างจางมูก็สุ่มเลือกบอดี้การ์ดที่สูงและแข็งแรงสองสามคนที่บ้าน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงแซงทำเป็นฮีโร่และกอบกู้ความงามได้สำเร็จท้ายที่สุดแล้วจางมู่เพลย์บอยผู้อ่อนแอในหนังสือเล่มเดิมก็ไม่มีทางพ่ายแพ้ตัวเอกไม่มีโอกาสเสแสร้งมากนัก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะนำผู้คนมามากขึ้นให้ตัวละครหลักเย่เฟิงเล่นบทที่พลิกแพลงและแสดงท่าทีก้าวร้าวหลังจากเตรียมการมาพอสมควรจางมูออกไปที่รถโดยตรง ตรงไปที่ร้านขายเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดในปักกิ่งอย่างรวดเร็วจางมูมาที่ร้านขายเครื่องประดับที่กล่าวถึงในโครงเรื่องเดิมกิจการในร้านดีมากมีผู้คนมากมายจางมูเปิดประตูและเดินเข้าไป เจ้าของร้านเครื่องประดับดูเหมือนจะจำจางมูได้ผู้จัดการร้านหญิงเดินไปอย่างรวดเร็วและถามด้วยความเคารพว่าอาจารย์จางคุณต้องการซื้อเครื่องประดับอะไรคุณต้องการให้ฉันแนะนำให้คุณรู้จักหรือไม่จางมู ไม่สนใจผู้จัดการร้านหญิงเขาไปดูร้านขายเครื่องประดับที่กว้างขวางมากนี้แทนก่อนก็ดูจะเข้ากับการจัดพลอตอในตอนนี้แล้วนั่งยองๆอยู่ตรงมุมร้านขายเครื่องประดับตัวเอกของเรื่องเย่เฟง ดูเหมือนจะกำลังเลือกเครื่องประดับให้กับป้าหรือป้าของเขาจางมูกายหันกลับมาและยิ้มให้ผู้จัดการร้านหญิงโอเคคุณแนะนำให้ฉันและฉันจะให้คู่มั่นของฉันด้วยผู้จัดการร้านหญิงแนะนำโมเดลหลายรุ่นให้จางมูทันทีแต่จางมูดูเหมือนจะไม่สนใจเลยจนผ่านคูหาที่บอบบางจางมูชี้ไปที่สร้อยคอที่ฝังด้วยพลอยสีฟ้าฉันพอใจกับอันนี้มากขอมันให้ฉันด้วยตกลงฉันจะให้คุณเออผู้จัดการร้านหญิงตอบกลับด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอแต่พอหันไปเห็นสร้อยเส้นนี้ใบหน้าของเขาเริ่มมีปัญหาทันทีหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเธอพูดกับจางมู่ด้วยสีหน้าลำบากใจสร้อยเส้นนี้ใช้ไม่ได้คุณจาง คุณสามารถเลือกอันอื่นได้สร้อยคอเส้นนี้ได้รับคำสั่งจากสตรีหมายเลขสองของตระกูลหลิวแล้วจางมูแสดงความเย่อหยิ่งและพูดว่าจองฉันไม่สนใจว่าใครเป็นคนจองฉันจางมูบอกว่าฉันต้องการใบนี้และฉันต้องการใบนี้เท่านั้นรีบจัดการให้ฉันเร็วเข้ากังวลว่าฉันจะจ่ายไม่ไหวเหรอหืมเพื่อให้กลับบ้านเร็วจางมูค่อนข้างจริงจังกับแผนของวันนี้ ดังนั้นการปรากฏตัวของชายหนุ่มสำรวยและชั่วร้ายไร้สมองจึงกล่าวได้ว่าทำได้ดีคนรอบข้างเห็นฉากนี้อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเงียบๆนายน้อยแห่งตระกูลจางมันครอบงำและมากเกินไปคนอื่นบอกว่ามีคนสั่งจองไว้ล่วงหน้า แต่คุณยังต้องซื้อมันโดยบังคับมั่นใจจริงใจจริงแต่พวกเขายังกล้าที่จะพูดสองสามคำในใจไม่กล้าขึ้นไปว่าจริงๆท้ายที่สุดแล้วก็คือตระกูลจางมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถจ่ายได้